ไอ้เหี้ยก็เห็นแค่กูกับมึงดิสัตว์
เดี๋ยวเออเดี๋ยวมึงค่อยเอาขึ้นไปไงถ่ายเทให้เห็นบรรยากาศก่อน
ด้วย กระจอกไอ้เหี้ยพวกเนี้ยไอ้สัตว์ไม่ได้
อ๋อก็อยู่นั้นใช่ไหม
ขี้หมา ไม่ได้ขี้หมากูหรอกไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าเฮียให้
โว้ย ไอ้เหี้ยกูเสียว
ได้ ใช่เฮีย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเฮียตอนนี้มันน่าเบื่อมันก็ถ่ายไป
ไอ้เหี้ยเสียวหลุดว่ะเว้ย
นี่นะครับ
ไอ้เหี้ยกูต้องปิดอย่างนี้เว้ย
ไปต่อแล้วครับ ไป ไปหนึ่งห้าสิบ
เฮ้ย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 
เออเพื่อน มึงหันไปข้างหน้าก่อนให้เห็นให้เห็นทางก่อนให้เห็นทางก่อน
จอกไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้สัตว์มันจะแรงขนาดไหนวะเพื่อน เก็บก่อนไอ้เหี้ย
ดีๆเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น้ำเย็นสัตว์อ่ะ
ไอ้เหี้ยเข้าท่าไอ้สัตว์ โอ้ย
ไอ้เหี้ยเจ๊มึงอย่าให้เห็นนะมึงเพื่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่มันจะไหลป่าวะกูกลัวมันไหล ไอ้เหี้ยมันไหลอันเนี้
อะไรไหล
ย
ไม่ไหลไอ้สัตว์
เจมระวังหน้าแหก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนมึงถ่ายพอถอยหลังเสร็จแล้วมึงก็หยุดถ่าย
โอ้ยไอ้เหี้ย มันไหล โอ้ ไอ้เหี้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ยมันจะไหล
เจมถ่ายเห็นทั้งหมด
ไอ้เหี้ยมันไหล
ถ่ายเห็นทั้งหมด
ไอ้เหี้ยเจมระวัง
ไอ้เหี้ยมันจะไหล
เอาเอาเอาเข้ามาเอาเขียวเข้ามา
โอ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วทำไงวะ
ไอ้สัตว์ถ่ายดิหมุนเนี่ย
ไหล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 
เอาแล้วมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเปียก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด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 
ไอ้เหี้ยเตี๋ยวอ่ะชอบชอบ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไอ้เหี้ยกล้องมัวเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยคลิปไม่เทพ เดี๋ยวคลิปไม่เทพไอ้สัตว์ ถึงไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยบอกกูดิ เป็นเหี้ยกลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดูผมกูดิ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเปียกคนเดียวเลยไอ้สัตว์
เกลียดทุกคนด้วย
เพื่อน ถึงไหนแล้ววะ โอ้ยแม่งไหลตามมาแล้วว่ะเหี้ย ผมไม่ตั้งเลยสัตว์ ยิงทำเหี้ย
ไอ้ ปั้มหน่อยไอ้สัตว์
ตกไอ้เหี้ยต้นผับพังไอ้สัตว์
บอกแล้วนี่ถอยอ๋อหันหน้าแล้วตานี้
ไอ้เหี้ยกูต้องลงไอ้เหี้ยนั่นน่ะแล้วกูจะเอายังไง
ไหน
เออโอ้ย
เอาอีก
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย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 โอ้
นี่หน้าลงเพื่อน
โอ้
มึงต้องถ่ายถอยหลังอ่ะมึงต้องถ่าย
เนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยจะลงแล้ว
ไอ้นัท
เหี้ยอะไรล่ะมึงถือไป
โอ้
เฮ้ยผมทำดีอยู่
โอ้โอ้โอ้รุนแรงรุนแรง
เฮียอันนี้ไม่เสียวเท่าไหร่วะ
โอ้ยต่อไปถึงจุดแค่ถึงจุดพีคแล้วนะ
เกือบตายแล้วเฮีย
เหี้ยอูเป็นคนถ่ายนะ
เดี๋ยวถ่ายไหม
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยน้ำน้ำมันแรงเว้ยมึง
เฮ้ยตอนนี้ภาพนิ่งได้ เอาเลยเพื่อนลิงก์กันเลย
เอาเลยเอาเลย โอ้ยไม่ทันละ
โอ้
เหมือนตรงนี้เหมือนมาล่องเรือสัตว์
โอ้ย
เอาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเข้าท่าไอ้สัตว์
จับเพื่อนจับ
กูกลัวไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเสียงไอ้เหี้ยนี่เลย
เฮ้ยเราไม่อยากเสียวแล้ว
โอ้ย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 
เอ้ ยเอ้ ย
ไอ้เหี้ยมันลากขึ้นไปได้ไงวะ กดพอดป่ะวะ
เหี้ยเดี๋ยวตัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ่ายพวกเรานี้
อะไรเดี๋ยว
แค่ เอนิมอ
เออ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ชิบหายแล้วเพื่อน
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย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 
มึงต้องแบบเอาสูงมาตัดเลยเว้ยเชื่อกู
โฟกัส ไอ้เหี้ยกูกลัว
ตอนตอนนี้มึงจับ
เดี๋ยวกูถ่ายให้อันนี้จะถ่ายให้เห็นคนหรือจะถ่ายอะไร
ถ่ายให้เห็นตอนลงอ่ะ
ไม่เห็นคนใช่ไหม
เห็นทั้งหน้านะอ่ะมึงเป็นคนถ่าย
เอาเหรอไอ
คนด้วยก็ได้เออเห็นคนดีกว่า
ไอปีชายถ่ายปีชาปีชาเร็ว มึงถ่ายหันมาทางนั้นนะ
เออหันหันหัน
กล้องหน้าเหรอ
เต็มตัว
นี่เหรอ
อ่ะเอากล้องไป
อ่ะอ่ะอ่ะหมดรอบแล้ว ไอ้เหี้ยเหมือนลอยได้อ่ะ